สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันที่เก่าเหมือนเดิมนะครับกับกะผมผู้กองสมพานพี่น้อง พ้อกันสิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ของวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ มีหม่องเก่านะครับ สมพานบ่อกบ บ้านบัวบาน ตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหันสารคา คือเก่าพี่น้อง มหันสารคา มหาสารคาม <laughs> เดี๋ยวพี่น้องจะว่าเอ้าจังหวัดไหนอีกคนสิว่า นะครับ พอกันกับผมผู้กองสมพานนะพี่น้องเด้อเนี่ยพุ่นนะ เอาลงอีกแล้วนี่ครั้งรอบที่สามนี่ ครั้งแรกบ่ผ่านบ่ออกครั้งที่สองก็บ่ออกนี่ครั้งที่สามนี่ รู้สึกว่าซืนขนาดเลยพี่น้องนี่ ผมเห็นเต็มสูบเลยในครั้งที่สามนี่ นะครับ เอาไอ้ เอาอันให้เขา ให้น้ำเน่าก่อน สองมือนะครับให้น้ำเสียก่อน ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียนะครับ แต่ให้ยาเลี้ยงไข่สองสองเทีย นะครับ ยาเลี้ยงไข่ตัวเมียนะครับ แต่ว่าเขากับบ่ท่าน นั่นปานไหน เขาบ่ท่านไอ้ ไข่เขานี่บ่ท่านแก่ปานไหนผมว่าเขาเลยบ่ค่อยออกนะครับ มื้อนี้เบิ่งเบิ่งสิออกบ่ ตัวหญ้าก็มีเด้พี่น้อง หญ้าแน่แล้วก็มีตัวบ่ทันหญ้าก็มีนะครับ ร้อย ร้อยหกสิบแปดตัว นะครับ ร้อยหกสิบแปดตัวหกสิบสามตัว ตัวเมียตัวผู้ก็สองร้อยนะครับ ตัวผู้เขาไล่เอานะครับ ใส่หลายเพื่อให้เขาไล่นะครับเห็นบ่ตัวน้อยก็เกาะดีขนาดนี้เห็นบ่นี่ นี่เกาะดีขนาดนี้มือนี่เกาะหลายขนาดนี้ตะเว้นเลยนี่เบิ่งจักคู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ แต่อยู่มันยี่สิบคู่พี่น้อง ที่เห็นอยู่นี่ นะครับ ตัวบางตัวขอกันตัวตัวผู้กับตัวผู้ขอกันบ่นับเด้นั่นตัวผู้กับตัวผู้ขอกันบ่นับนะครับ ต้องตัวผู้กับตัวเมีย แบบนี้นะครับนี่ ตัวผู้กับตัวแม่แบบนี้ค่อยนับนะครับนี่ นี่ ทั้งนี้ตัวผู้กับตัวแม่นับ ตัวผู้ตัวแม่ทั้งนี้มักสิกอกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ตัวผู้มันหลายร่วมกันอยู่มุมนี้นะครับ ทั้งนั้นก็ออกจากกันนี่ก็มันสลัดออกนี่ก็นะครับ ไล่กันได้ปะนี่ กอกันดีขนาดนี้ตัวผู้เริ่มเป็นงานแล้วครั้งที่สามตัวผู้นะครับ ผมอยากให้ออกดูอยากให้ออกเพราะว่าอยากให้มีหวก ห้องทองเล็กน้อยนะครับหวกท่านออกจากเทีย สัญญาฟาร์มเราฟาดไปสามเทียละสี่เทียละนะครับ สมพันธ์บอกกบสนิทเพาะอยู่ปีกายนี่ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีกายผมเพาะ ปีก่อนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ก้อนมูสุดปีปีนี้ล่าก็มูนะครับ นั่นออกจากกันดองที่แตกมันบึ้มไม้เขาก็ว่า ออกนี่ครับมันมีหมองไว้กันนะพี่น้อง นี่ เลย ลงรายงานให้พี่น้องเบิ้งนะครับ เอามือเด้อพี่น้องเบิ้งติดตามผลนะรอบสามเป็นไง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เด้อกดแชร์ด้วยพี่น้องสวัสดีครับ